สวัสดีครับ วันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ จะพาท่านมาชมต้นมะตาด ต้นมะตาดเป็นผลไม้มอญ ซึ่งเมื่อก่อนจะพบเห็นแถวจังหวัดปทุม ผมได้นำมาปลูกที่สุพรรณ คือสวนเกษตรเสริมทรัพย์ก็เห็นว่ามันเป็นไม้แปลกหรือว่าเป็นไม้ประดับได้ แล้วก็รับประทานผลได้ คือผลของเขา เขามาแกงส้ม ก็จะมีรสชาติเปรี้ยว ต้นมะตาดเป็น เป็นต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้ท้องถิ่น หรือว่าเป็นผลไม้ของคนมอญ คนมอญเขามักจะชอบเอามาแกงส้ม ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ใบสวย แล้วก็ให้ทรงพุ่มดี ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ได้เคยพบเห็นเลย เดี๋ยววันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ จะพาท่านไปชม ต้นมะตาด ซึ่งกำลังออกดอกติดผล เป็นลูกโตติดเต็มต้น เราไปดูกันเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ นี่เลยครับ ต้นมะตาด มะตาด ซึ่งเป็นต้นไม้ คนมอญชอบปลูกเอาไว้ทานผล เรียกว่า แกงส้มมะตาด รสชาติจะนัว นี่ครับ เรามาดูกันใกล้ๆว่าต้นนี้ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณสามปีครับ นี่ครับ ลูกมะตาดเป็นแบบนี้เลยครับ ก็ลักษณะของเขาก็ประมาณเป็นกีบซ้อนกัน เป็นซ้อนกันหลายๆชั้น ก็เป็นลูกทรงรูปเหลี่ยมๆ เป็นมะตาด ซึ่งต้นนี้เราได้ใช้วิธีการตอนกิ่ง แล้วก็นำมาปลูกนี่ประมาณสามปี ตอนนี้รู้สึกว่า เขาจะ ออกดอกแล้วติดผลดกมากเลยครับ นี่ เขาก็ต้องกำลังทยอย มีลูกเล็ก ลูกใหญ่ ลูกนี้ก็แก่แล้วครับ ก็คือ สาสามารถนำเมล็ดไป ไปเพาะพันธุ์ได้ แล้วก็ตอนกิ่งได้ ประโยชน์ของมะตาด ก็จะให้ร่มเงาสวย นี่ครับ ออกลูกทั้งต้นเลย เนี่ยครับ พาชม ต้นมะตาด ท่าน เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยเห็น ลูกมะตาดเป็นยังไงครับ นี่วันนี้เราได้นำ มาให้ท่านชม ได้เห็นเต็มตาเลยว่า มะตาด ลูก ลูกประมาณหนึ่งกิโลครับ เป็นผลไม้ของ คนมอญ เรียกว่า ถ้ามอญไปอยู่ จังหวัดอะไร หรือว่า ไป ได้แฟนที่ไหนจังหวัดไหนเขาก็จะนำ ไปปลูกไว้เอาไว้แกงส้ม หรือว่าจะไปยำ ทำได้หลากหลาย เรียกว่า ทำกับข้าวก็ได้หรือว่าจะทำเป็น ขนมก็ได้ครับ ลองไปศึกษาดู ที่ Google ก็ได้ มะตาด เป็นผลไม้ที่ หาชมได้ยากครับ ต้นนี้ สูงประมาณ สามเมตรครับ นี่ครับดูจากพื้นมา ลูกก็ ห้อยอยู่ เกือบเกือบ ถึงพื้นนะครับ มะตาดเป็นต้นไม้ที่ ใบสวย เรียกว่าทำไม้ประดับได้ ปลูกให้ร่มเงา แล้วก็ มีผลผลิตให้เราได้รับประทาน ต้นต้นนี้เราปลูกอยู่ที่ ตำบลวังลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งที่ตั้งก็ตั้งอยู่ ใกล้ๆตลาดร้อยปี ท่านใดเพื่อนๆไม่เคยเห็นหรือไม่เคยพบ ก็อยากจะมาชม ว่าต้นมะตาดเป็นยังไง ก็เชิญแวะมาชมได้ครับ ที่สวนเกษตรเสริมทรัพย์ เรียกว่าวันนี้พาชม ต้นมะตาด เดี๋ยว ตอนนี้ รุ่นนี้รู้สึกว่าดกมากครับ ติดผลเต็มต้น มะตาดเป็นผลไม้ของคนมอญ เป็นเป็นพืชท้องถิ่น อยู่เขต ส่วนมากเลยเขาจะปลูกแถวปทุมธานีครับ ต้นนี้ก็ฟอร์มสวย ลักษณะโครงสร้างของใบ ใบมะตาดนี่ก็จะเป็นเป็นฟันเลื่อย เวลาเราโดนเข้ามัน อาจจะระคายเคือง แต่ว่าระวังระวังเวลา ตัดตัดแต่งกิ่งเราก็ต้องระวัง ไม่ให้ เขาโดน นี่ครับ มะตาด คลิปนี้ผมขอฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง รับชมคลิป มีสาระดีๆ สวัสดีครับ